เสริมสร้างสุขภาพดีด้วยโปรไบโอติกกันค่ะ อุ้ยโปรไบโอติก พี่ปลาอยากจะบอกว่าเป็นเพื่อนซี้ระบบทางเดินอาหาร เสริมสร้างสุขภาพดี ถ้าใครนะคะ โอ้ยไลฟ์สไตล์ไม่ดีค่ะ นอนดึก พักผ่อนไม่เพียงพอ เครียดเป็นประจำ และที่สำคัญเนาะบางทีก็สูบบุหรี่ชอบดื่มแอลกอฮอล์อาจจะทำให้โปรไบโอติกในร่างกายลดน้อยลง จนส่งผลให้ร่างกายถูกโจมตีจากเชื้อก่อโรคได้ง่ายยิ่งขึ้น โอ้โรคที่เกิดล่ะคะ ท้องผูกท้องเสียกรดไหลย้อน มะเร็ง ลำไส้ใหญ่ ติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ ซึ่งพี่ปลาบอกเลยว่าโปรไบโอติกเป็นจุลินทรีย์ดีที่อยู่ในระบบทางเดินอาหารและระบบอื่น ๆ ของร่างกาย ช่วยดูดซึมสารอาหาร เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยป้องกันและรักษาการติดเชื้อในทางเดินอาหาร และรักษาภาวะที่ผิดปกติของร่างกาย ดังนั้น เราต้องดูแลโปรไบโอติกในร่างกายให้ดีอยู่เสมอค่ะ ที่สำคัญพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็เป็นไงคะเลี่ยงการสูบบุหรี่เลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ และแน่นอน เราจะต้องเสริมโปรไบโอติกที่ดีให้กับร่างกายด้วยค่ะ นี่คือโปรไบโอติกที่พี่ปาเลือกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทานกันค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเรานะคะ เชื่อพี่ปลาค่ะ